ในวันนี้สวนปันสุขนะครับจะ ให้ชมการ เสียบยอด ของ ส้มนะครับไม่ว่าจะเป็น ส้มโชกุน หรือส้มสายน้ำผึ้งนะครับ อันนี้คือต้นตอ นะครับสั่งเข้ามาเป็นต้นตอไทเยอร์นะครับ ส่วนในนี้เป็นต้นตอ ส้มป่าก็คือ เจ ซี นะครับเดี๋ยวเราเรามาดู ขั้นตอนการ เสียบยอดกันนะครับ นะครับอุปกรณ์เนี่ยก็มี ที่ใช้คัตเตอร์นะครับ แล้วก็ครีมตัด ต้นไม้นะครีมคีบต้นไม้ เทปพันนะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ นี้แอลกอฮอล์เนี่ยเราจะฉีดฆ่าเชื้อที่ที่วัสดุหรือเครื่องมือ เพื่อ ป้องกันเชื้อรา เข้าไปขณะที่เราทำการตัด หรือผ่านะครับ เราฉีดนะครับ แรกเราก็ตัดต้นตอนะครับ ให้สูงขึ้นไปประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนติเมตร นี่เราตัดต้นตอแล้วเอาหนามออก แล้วนะครับเราก็ จะทำการผ่านะครับผ่านี้เราจะผ่านี้นะ ผ่านี้นะครับผ่า ต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้ มีดจะคมนะ ผ่าเข้าไปตรงกลางนะครับ ผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลือก กิ่งพันธุ์นะครับที่จะเอามาเสียบ ในที่นี้ก็คือส้มโชกุนนะครับเราต้องเลือก ขนาดของ ของ กิ่งพันธุ์นะส้มโชกุนเนี่ยต้องขนาดใกล้เคียงกับ ต้นสต็อกหรือต้นตอนะครับนี่เป็นต้นตอทอยเยอร์นะครับ นี่ขนาดใกล้เคียงกันแล้วนะครับ อ่า ใกล้เคียงนะครับ เราก็ตัดเอานะครับ ยอดกิ่งพันธุ์ดี สักประมาณ สองสาม ข้อตรงนี้เขาจะแตก ต่อไปจะเป็นแตกยอดออกไปนะครับ อ่ะขนาดนี้นะครับเราก็แต่ง เดี๋ยวเราก็เสียบลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้มีดเฉือนนะครับ เฉือน สองข้าง ให้ประมาณใกล้เคียงกับที่เราผ่านะครับ การเฉือนนะครับต้องใช้มีดคมแล้วก็เฉือนปาดอย่างนี้นะ อ่าเมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำไป เสียบ ในการเสียบนะครับ เราจะต้องให้ด้านข้างนะครับด้านขอบนี้นะด้านขอบนี้ซึ่งเขาจะมีเนื้อเยื่อเจริญอยู่นะครับให้ให้ชิดกันนะครับให้พอดีด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งสมมุติว่ามันไม่ตรง นะด้านนี้อาจจะ ไม่ตรงพอดีก็ไม่เป็นไรนะครับเอาด้านที่ตรง ด้านด้านใดด้านหนึ่งนะครับโอเคด้านนี้ได้แล้ว หลังจากนั้นก็จะใช้ เทปพันนะครับ ในการพันเนี่ยผมจะ พันรอบแรกให้แน่นก่อน นะเพื่อให้เขาชิดกันนะครับ เยื่อเจริญเขาจะได้ชิดกัน อ่ะ เสร็จแล้วก็จะพัน นะอีกรอบเพื่อกันนะครับ น้ำต่างๆเข้าไป กันเชื้อโรคกันอะไรเข้าไปนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราไปนำไปอบในถุงนะครับถุงอบก็ประมาณสักหนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าๆเราก็สามารถนำมาปลูกได้เลย ส่วนนี้คือส่วนที่ หลังจากเราอบแล้วประมาณหนึ่งเดือน นะครับยอดเริ่มแตก สำหรับวันนี้นะครับ เป็นคลิปความรู้ของสวนปันสุข ตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยครูธงชัยศักดามาศขอบคุณครับ